สวัสดีครับผมอยู่ผม kyoyakunch จะเล่น Minecraft อ่ะแน่ไม่ใช่ไม่ใช่ Lucky Block
Lucky Block ใช่ วันนี้เรามาเล่น Skyblock มันมีคำว่าบล็อกอยู่ใครอ่ะอ้ายแกนมึงตีกูตกทำไมนี่
bye bye
แต่ว่าวันนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าโอ้โหอะไรเนี่ย Mrteekung ไม่อยากอยู่บนโลกเดียวกับ kyoyakunch โอ้โหมึงแปลไทยได้สุดยอดมากซึ่งแต่บอกไปก่อนนะว่า Skyblock อันนี้เนี่ยมันไม่เหมือน Skyblock ธรรมดาเพราะอะไรรู้ไหมบอยเพราะว่า
ไม่รู้
Skyblock อันนี้เนี่ยมันไม่มีแรงโน้มถ่วงซึ่งถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วงเนี่ยของมันจะลอยมาจากท้องฟ้าใช่แล้วครับ
กูว่ากูกูว่าต้องกระโดดสูงดิ
แต่คือแปลว่าคือของมันไม่มีแรงโน้มถ่วงทุกคนทุกคนเห็นไหม
โอ้แหลกแหลกมาก
คือของมันจะลอยมาจากท้องฟ้าทุกคนเห็นไหมนั่นแหละคือมันไม่มีแรงโน้มถ่วงแต่เอาจริงๆนะผม lag มากเลย frame rate กูหกสิบมาทุกคน
กระโดดเก็บของ
คือฝรั่งมันยังเล่นคนดูเยอะกูต้องคนดูเยอะมากเลยทุกคนโอ้โหบอย frame rate กูเหลือสิบไอ้บอย มึงทำอะไรของมึงเนี่ยโอ้โห มัน lag อะไรวะเนี่ยทุกคนกูขอทำเคลียร์ของก่อนมาเคลียร์ของแล้ว
เอาพอพอเกียร์ของปุ๊บลื่นเลย
เออโอเคอารีบเล่นก็คือว่าภารกิจของเราคือผมจะไปฆ่ามังกรมาเดิมทุกคนอ่ะแต่ตอนนี้ผมต้องเอาของก่อนว่าไปตัดไม้เนี่ยลอยขึ้นมาแล้วบอยซึ่งไอ้ที่ผมบอก
ทำเคลียร์ทำเคลียร์ทำเคลียร์เคลียร์ของมัน
อ่ะถ้ามัน lag เกินไปเราก็เคลียร์ของซึ่งอย่างที่ผมบอกอ่ะทุกคนถ้ามัน
เคลียร์เคลียร์เลยเคลียร์เลย
lag เกินไปเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ถ้ามัน lag เกินไปคือถ้าเราจะเอาของเนี่ยเราต้องต่อบล็อกไปเอาทุกคนในตอนนี้คือเราไม่มีบล็อกเร็วๆไอ้เกตช้าจังเลยเนี่ยเฮ้ย
ไม่มาขุดเองอ่ะต่อยคุยกันมา
<laughs> ทุกคนกูขอร้องแต่ทน lag นิดหน่อย <laughs> โอ้ยกอทองบอยกอทองลอยไปแล้วว่าเพราะมึงอ่ะอ่ะผมปรับของไปตกก่อนลืมปรับ
เพราะกูอะไรมึงทำอะไรบ้างมึงทำอะไรบ้าง
<laughs> อ่ะอ้าวเก็บมาดิไม่ค้ามาสองอันน่ะ
เร็วๆดิเร็วๆดิเร็วๆ
โอ้โห เราจะไปฆ่ามังกรได้หรอบอย โอ้โหเฮ้ยมันมันค้างวะถ้ามึงจะ
แล้วกูบอกแล้วมันยาก
ถ้ามึงจะดีเลยขนาดนี้นะแต่บางที่ของมึงก็มึงก็แบบมาเยอะเกิน <laughs> กูจะเล่นกันลอยวันนี้ทุกคนแล้วมันจะตก
กูจะไปโดนกูจะไปโดนคนยิงของ
ถ้ามึงเอาของได้ถ้ามึงโดดได้นะโอ้โหทุกคนเซิร์ชแหลกมากอ่ะแล้วขาไปสลับมาได้มาแล้ว
เออ
เราจะได้อะไรบ้างเนี่ยบอย
เออ มึงไม่มึงมึงมึงไม่เคลียร์ของกูไม่ตายกูตายยากมากกูเลย
โอ้ยแหลกแหลก
นี่ที
อ้าย
ที
เออได้อะไรมาได้มาเยอะไหม
แล้วเดี๋ยว
มาเดียวมึงเอามาทำไมโอ้โหทุกคนอ่ะขอเคลียร์ก่อนคือแบบของมันไม่อยู่ตรงก่อไอ้ทุกคน เนี่ยดูดิแล้วกูจะล้อกันแล้วกูจะเอาของใจปะเฮ้ยนี่
ต่อไปต่อมาเรียบร้อยล่วง
กระบองเพชรมาได้กระบองเพชรแล้วอ้าว
เสียงมึงกระตุกมาแล้วที
<laughs> ใช่เหรอ เออบอยบล็อกมันติดไอ้นี่ด้วยอ่ะมันติดไอ้ที่เราวางไว้แล้วมันไม่ลอยขึ้นมา แล้วพอไม่ลอยขึ้นมาเราไม่เกิดอะไรขึ้นเราเก็บของไม่ได้
กูมีวิธีไหม
ทำไงมึงจะโดดเหรอ ต้องโดดเสี่ยงชีวิตเก็บของเลยนะหรือว่าเรา game mode เก็บของไปดีวะแบบเอาของมาแล้วแบบมา craft เอออ่ะงั้นเรางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมว่าเรา game mode ดีกว่าเพราะว่าเซอร์เวอร์มันน่าจะลำบากอ่ะบอย game mode เก็บของไปเลยเราต้องหาของไปฆ่ามังกรทุกคนโอ้โหถ้าเราไม่ game mode แบบว่า
โคตรโกงไงอ่ะนี่ทีคุยโกงเลย
โอ้โหบอยถ้าเราไม่ game mode มึงคิดดูเราต้องตอบว่าไปเก็บของที่นี่ที่นู่นที่นั่นนะโอ้โหยากขนาดไหน
โกงโกงเกินโกงเกิน
อ่ะ โอ้โห ของมึงเยอะมากมันมีอะไรใช้ประโยชน์ได้บ้างไหมเนี่ยต้องหาแร่บอยเราจะได้ไปสู้กับมังกรได้อ่ะแล้วต้องประมวลผล
แต่ขนาดนี้มึงจะดูแร่ไงวะ
เฮ้ยดาบบอยกูได้ดาบเหล็กไอ้ดาบหินว่ะเออได้อยู่แล้วก็คือ
ดามีนเอาไปทำอะไรมึงก็ได้หินฟรีเหรอ
เฮ้ยบอย กูได้รองเท้าเพชรมาโอเคเฮ้ยอันนี้ stick enchant เอ้า
มันก็แค่ชัด
ถ้าเราเก็บเข้าตัวเรามันจะหายทุกคนถ้าของเราเต็มอ่ะอันนี้ก่อเหล็กได้ก่อเหล็กมาแล้วตัวเองก่อเพชรกูได้ก่อเพชรมาแล้ว เหมือนกูมา game mode เรื่องของเลยมึงคิดเหมือนกูไหม
เออกูว่าเป็นมึงอะไอ้ขี้โกง
เอาโอ้โหถ้าเราไม่โกงมันคิดเราต้องตอบบล็อกลำบากขนาดไหน
ก็ก็ก็เราต้องลำบากปะวะการที่จะเป็นคนเก่งก็ต้องลำบากปะวะ
จ้าอันนี้แอปเปิลทองโอเคแอปเปิลทองบอยอย่าลืมเก็บลูกธนูไว้นะเพราะว่าเราต้องเพราะว่าเราต้องไปยิงนั่นน่ะมังกรอ่ะจอบมัน
ไม่เก็บงอน
damage สี่อะจอบเพชรอะบอยแต่ดาบหินมัน damage ห้ามันแรงกว่า
มันก็คือจอบเว้ยมึงจะอะไรกระจอบวะ
เอาจอบหน้ามึง
จอดหน้ามึงอ่ะ
มึงได้ของเป็นประโยชน์บ้างไม่ได้เก็ต
มึงว่าแต่ประโยชน์เลยกูไม่เห็นอะไรที่มีประโยชน์ในสายตากูเลย
อ่ะ เดี๋ยวผมขอปรับมองไกลเพิ่มก่อนไปสิบสี่มันจะได้เห็นของเยอะขึ้นเฮ้ยกางเกงเท่าไหร่โอเค อ่ะตอนนี้ผมขาดหมวกยิ่งเราปรับมองไกลเยอะเท่าไหร่มันจะยิ่งเห็นของเยอะขึ้นนะทุกคนแต่ก็แลกกับการ lag ขึ้นเนาะอ่ะได้ดวงตาเดอร์มาแล้วหนึ่งอันอันนี้เป็นกางเกง netherite เหรอบอยเอากางเกงหนังไหมจะได้เก็บให้
มีกางเกงและแหมหาของให้กูดีๆก็เกงหนังมาฟาดหน้ามึง
อ๋อ อันนี้แท่งไม้ debug ฮะแท่งไม้ debug enchant คืออะไรวะเฮ้ยบอยอะไรอะหลอดฮะบล็อกแสงคืออะไรอะ
ที่เป็นหลอดไฟปะ
เออใช่เป็นหลอดไฟคืออะไรอะ
กูเคยเห็นกูเคยเห็นแล้ว
เฮ้ยดูดิ มันทำอะไรอะ
มันคือมันมันคือไฟเอาไว้สว่างเฉย
หรอใช่หรอ
เคยเห็นตั้งหลายรอบแล้ว
อ่ะผมปรับ time night ก่อนเดี๋ยวปรับมันคืนก่อนหมื่นหกเชื่อวะอ่ะ หุยส่งเฮ้ยไม่เคยเห็นมีบล็อกแบบนี้เดียวไอ้ หุ
มึงรู้ไหมมึงเคยมึงพูดอย่างนี้มาหลายรอบแล้วมึงเคยเห็นแล้วเลย
ย ไม่เคยผมไม่เคยเห็นอันนี้
ในคลิป เคย กูไปหาคลิปมาแล้วเคย
ไม่เคย ไม่เคย
มึงอย่าเถียงกูเอคลิปมาแล้วอ่ะ
มาเร็วไม่รู้ไม่เคยอะกูหาของต่อแล้วไม่สนใจมึงแล้วอันนี้ดาบทอง damage เท่าไหร่ damage สี่โอ้โหดาบหินกูยังแรงกว่าทองแม่งไร้ค่ามึงเลยอันนี้เป็น
ทองมันมีประโยชน์มีประโยชน์กับมึงด้วย
บอยกูได้กระดองเต่ามาว่ะกูหายใจใต้น้ำได้แล้วโอเค
มันไม่มีน้ำมึงหายใจอยู่แล้วเว้ย
<laughs> ก็วางน้ำในมังกรไงอันนี้เป็นกล่อง shulker กล่อง shulker มันจะมีของป่าวะอยากรู้ก็ต้องลงอันนี้เป็นเพชรได้มาสองก้อนบอยมีรองเท้าเพชรยังเอาไหม
เอา
โอเคหมายถึงเอารองเท้าเพชรหรือเอากู
เอารองเท้าเพชร
เอาไม่
พยาวมึง
เอาไม่เอาเข้าว่าตัวเอง แต่ถ้าผมเก็บไว้ให้มันเดี๋ยวมีน้องบอกว่าเนี่ยพี่เหมือนเก็บไว้ศัตรูตอนสู้น่ะเอองั้นกูให้ยืมตอนสู้กับมังกรนะ
ไม่ให้ไม่คืนนะยืมมันไม่คืนนะ
เอาไว้นี่ดิอ่ะเดี๋ยวผมขอวางกล่อง shulker ก่อนมันจะมีของไหม อ๋อไม่มีโอเคบอยกล่อง shulker มีของนะแล้ววันนี้รองเท้า netherite แล้วรองเท้าเพชรมียัง
มึงมึงมึงมาสู้มึงมาสู้กูในน้ำเนี่ยเหรอ
ได้แล้วรองเท้าเพชร
มึงขายแค่ขายแค่หัวกับรองเท้า
ขาดแค่หัวกับรองเท้ากูมีรองเท้าอ่ะเฮ้ยสกอร์เลยเท่าไหร่เฮ้ยกูจะกูขาดแค่หมวกกูขาดแค่หมวกเลยเท่าไหร่ก็จะฟูแล้วว่ะอันนี้เป็นกางเกงเลยเท่าไหร่หรอบอยกางเกงเท่าไหร่กูก็มีว่ะแต่กูมีแล้วว่ะไม่ได้ใช้ว่ะ
กูเสียได้เหมือนกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเสกเลยตีมือเลยนี่ดิ
แล้วกูเจอเต็มแล้วนี่เจอเต็มแล้วนี่
อ่าถังน้ำได้มาแล้วสามถังถ้าเราตอนนี้เราไปสู้มังกรเราจะไหวไหมอ่ะตอนเนี้ย
ไหวกูฟูในเท่าไหร่แล้วที
หรอโอ้โหฟูเร็วเนาะแอปเปิลทองมีหนึ่งลูกแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ลูกธนูเลยลูกธนูอ่ะไอ้บอยกูเจอหัวมังกรว่ะเฮ้ยใส่หัวมังกร
นี่อ่ะ เออ มึงตื่นเต้นอะไรมึงมึงก็ไปหัวมังกรตั้งนานแล้วมึงตื่นเต้นอะไร
อ้าวแล้วไม่หัวอะไรก็กูเพิ่งได้อ่ะ
อะไรทุนโตตรงโง่ได้ของเลยช้านี่กูดูหัวมังกรนานแล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมเก็บบล็อกก็เดี๋ยวผมไปมังกรดีกว่าทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมเก็บบล็อกแล้วน่าจะพอแค่นี้แหละอ่ะเดี๋ยวขอเก็บบล็อกก่อนเฮ้ยแอปเปิลทอง enchant เฮ้ยบอยมึงได้แอปเปิลทอง enchant ไหม
เออได้ได้ได้
enchant นะ
เออเนี่ยกูได้นี่
โอ้โห มันจะได้ทุกอย่างที่กูได้เลยไหมเนี่ยอ่ะงั้นพอแค่นี้ทุกคนพอแล้วพอแล้วเอาขอแค่นี้แล้วกันห้ามบินไปอ่ะส่วน
นี่โถ แหม่ทีห้ามโกงมึงโกงตั้งนานแล้วทีโกงให้สุดดิ
ส่วนโดนตายเด้อเดี๋ยวผมเสกไปเลยแล้วกันเนาะเร็วๆมีบล็อกไหมเนี่ยเร็วๆบอยมึงจะดรอปให้กูมึงก็ช่วยกูต่อสิวะมันเข้ามันเข้าตัวกูช้าเนี่ยจะถึงยัง
ไกลแล้ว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 
ไหนใกล้มึงยังไม่เห็นใกล้เลยไหน
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วนิดเดียวนิดเดียว
ไหนจะถึงยังเนี่ย
ไกลแล้ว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 
โอ้เออใกล้จริง
ไกลแล้ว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 
อ่ะมา โอ้ยอ่ะไปมังกรกันจะไหวหรือเปล่าวะเนี่ย วางก่อน ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง ว้ายแล้วมึงจะวางทำไมกูตกใจไอ้นี่อ่ะไปกันเลยตัวเองเย้ ในมังกรมันจะมีของลอยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ว้ายเอ้า
มึงแค่มึงรั่วปลอมมึงตกใจอะไร
กูตกเหว
หูลื่นขึ้นเยอะเลย
มันจะมีของต่อไปนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะในนี้มีของขึ้นไหมบอยไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวถ้าในนี้ไม่มีของเดี๋ยวผมปิด
ฮะ ตรงนี้
Data Pack ก่อน อ้าวกูลืมไปถ้ากดทับคิวเมื่อกี้มังกรก็ตาย ทุกคนครับเมื่อกี้ผมเผลอไปกดทับคิวทั้งหมดแล้วมังกรตายตอนนี้เรากำลังช่วยชีวิตมังกร
ถูกแล้ว
โอ้โหโอ้เฮ้ยไม่เคยเห็นอย่างนี้เหรอ
แม่ไงแหละมึงเป็นคนสอนกู
เพื่อผมเผลอไปทับคิวทุกอย่างแล้วก็ลืมว่ากูอยู่ในโลกมังกรแล้วมังกรมันตายอ่ามามา game mode ศูนย์โอ้โหคลิปนี้ก็แบบ กูโกงถึงขั้นสุดแบบสุดมากๆเอาจริงคลิปเนี่ยประเด็นคือมึงเอาปีกไว้กูแต่กูไม่มี
ทำอะไรแบบ
firework ไม่มีพูไงบอยแล้วกูเอาดาบหินเออแล้วกูไม่เอาเพชรมาคาบดาบมาเมื่อกี้เออกูก็ลืมบอยมีดาบไหมกูไม่ได้บอย
เดี๋ยวว่าจะนานเลยบอกกูก็ไปแม่
แล้วกูจะเราจะขึ้นมากันไปยังไงเอ้ยนี่ไงนะพูโอเคเข้ามาแล้วจะไป โอเคกูมาแล้ว อ่ะเก็บมาทองก่อนบอยงั้นบอยทีพีมาก็ได้อ่ะมามามาบอยอย่าเพิ่งตีนะกูบอกว่าอย่าเพิ่งตีไอ้เกมดิมึงฟังกูไม่ได้ อ้ายกูตายไอ้บอยกูตายอ่ะ
กระจอก
ตกลงมึงมีธนูให้กูไหมเนี่ยลูกธนูอ่ะ
กูมี
ก็ออกมาสิ
กูจะตายแล้วไอ้พี่
แล้วตั้งนานไม่ให้หรอวะ
มึงไม่ขอ
โอ้ยเร็วๆโอ้โห
มามึงอยู่ไหน
อยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำ อ่ะ
บอกจะฟังไม่ได้
งั้นกูที่พี่
ไงเนี่ย
ดอกมาดอกมาธนูเร็วๆเอาโคตรโวยเลยยิง อ่ะโอ้ย Enderman มันจะตีกูแรงหนาวะเนี่ยคือผมโง่ตรงที่ว่ากลัวเพชรไปวางแล้วกูไม่เอาเพชรมา craft ดาบเพชรนี่แหละกูก็ลืมโอ้
กูกูยิงกูยิงอยู่
เออโอเคโอเคเอ้ยไม่โดนเออ เออโดนแล้ว โดนแล้วนี่อันนึง
เอามัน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 
เอามัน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 จะเจ็บไหมอะ
อ๋อเจ็บกูเจ็บกูเจ็บมันลอยกูลอย
มันไม่โดนตรงนั้นสักทีวะเนี่ย ไอ้บอยตรงนั้นมึงเห็นไหมเนี่ยที่มันอยู่น่ะ
มึงยิงเป็นปะเนี่ย
คือกูต้องเอาขึ้นอีกหรือเอาสูงอีกเออได้แล้วแต่
บอกแตกแล้ว
เออ
เออ
เออมึงมึงเอาดาบไปตีมัน
เอา
ฮะ
เอาตอนนี้ไม่หมดเหรอมึงไม่ยิงให้หมดอ่ะ
เอาแล้วกูจะไปรู้แล้วก็มึงบอกหมดแล้วอ่ะโอ้
อ๋อโลกูนึกบอกโอ้ตาย
อ่ะชักก่อนชักชักแล้วก็ยิงปังอ่ะแตกแล้วแตกแล้วบอยจะตายแล้วบอยเร็วๆเย้
อ่าอ่า
ในที่สุดแล้วก็ไม่ใช่เองดีก็ได้อย่าไปสู้เนี่ย
อาหาร
อ่ะเราทับคิวก่อนเพื่อให้เลือดมันรีกับอาหารเลียทุกคนสองอ่ะพร้อมมาเลยมึง เออโดนหนึ่งนัดเจ็บๆไปดิ
ทำไมมึงกระสุนไม่ออก
ก็มึงมึงชักไม่เป็นไงไอ้เกต มึงด่าไปเท่าไหร่แล้วคิดว่ามึงเก่งฮะอ่ะกูด่าหมิงก็เปรี้ยวแล้วกัน ไอ้เดอะแมนตีนะ
ใครมาตีกูวะ
อ้าวอ้าวอ้าวไปแล้ว
ไม่ได้ซื้องานส่งกูก็ตายเลย
อ้าวไหนกู
กูไปนะโทรเรื่อยๆกูเหลือแค่หนึ่ง
เออมาแล้วทำไมกูไม่สวนมาเนี่ย
ไอ้ง้อ
เอาจริงทุกคนถ้าคลิปนี้ไม่สนุกขอโทษด้วยจริงๆนะคือผมแบบผมไม่คิดว่ามันจะออกเป็นแบบเนี้ยคือภาพที่ผมคิดไว้คือแบบว่าแบบเราแบบขุดหินกันชิวๆแล้วก็ต่อว่าไปเก็บของชิวๆสนุกได้ของ โอ พี แต่จริงๆแม่งไม่ใช่จริงๆกูมาเกมหมดเก็บของกันแล้วสู้อุปกรณ์ด้วยดาบหินงงๆสอบถามเลยคือว่า
เหมาะกับมึงโง่อย่างมึงดิ
Data Pack นี้ให้เต็มสิบเท่าไหร่ครับพี่บอย
ศูนย์
อ่ะแล้วสิบหายไปไหน
ไม่มีอะไรเลย
อ่ะทุกคนให้ Data Pack นี้กี่คะแนนเต็มสิบไปเท่าไหร่ก็เมมไปด้วยกันเนาะอ่ะสำหรับผมผมให้ห้าที่ห้าหายไปเพราะผมว่ามันเก็บของยากไปหน่อยอืมนั่นแหละ
แล้วก็แหลกชิบหายเลย
เออใช่แหลกจัดจัดเลย
ก็สำหรับคลิปนี้ขอเชิญกดไลค์ subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description ไว้เจอกันคลิปหน้า bye
บาย